โอเคครับ นี่ ของแท้นะครับเบาใต้แท้ๆนะครับกำลังเปรี้ยวแบบจุใจนะครับหนึ่งพวงนี้คือหนึ่งกิโลนะพี่น้องนะ กินกันได้ประมาณเกือบยี่สิบคนมั้ง แถมน้ำจิ้มไปด้วยนะนี่รสเด็ด มีกุ้งให้ด้วยมีพริกสดสดให้
ครับผมอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับเดี๋ยวพามาดูเทคนิคนะครับ เทคนิคการขายของออนไลน์นะครับของ คุณอินฟาร์มนะครับอิสระเป็นลงนะครับเอาแนะนำหน่อยพี่เอาจัดเลย
คุณอินว่า สวัสดีครับ มื้อนี้เด้อพี่น้องโอ้ยเห็นบ่นี่ลูกตุปุติปินี่ไม่แม่นยังนี่นี่เขาเอิ้นว่ามักม่วงเบาใต้เด้อครับเด้อออกเป็นพวงลูกก็ใหญ่แน่นี่นี่เห็นบ่ กินกับน้ำปลาหวานก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อจิ้มกับพริกเกลือก็แม่นนะครับ นี่ ผู้ใดมักของแซ่บของนัวนะครับสั่งได้เลยนะครับนี่ผมนะครับ ปลูก ด้วยตัวเองไม่ได้นำเข้าจากผู้ใดในสวนผมนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากกินนะครับทักมาได้เลยนะครับ อยากแซ่บ ต้องเบาใต้แท้นะครับบอแมนว่าเบาใต้โนแนมแท้ๆเลยผมสั่งมาจากสุราษฎร์ธานี กิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์นี่ตัวนี้นะครับ
ครับผมโอ้นี่คือเทคนิค
มีทุกพวงแต่ว่าเราตัดจนหล่อนเพราะว่าเราขายหมดนะครับนี่ก็คือแค่หลงเหลือแต่ยังเก็บได้ผู้ไหนอยากกิน
อืม
ทักแชทมาครับ
ครับผม
โอเคนะครับเด้อ
โอ้สุดยอดครับนี่คือเทคนิคการขายของออนไลน์ของ อ่าฟาร์ม
คุณอินครับ
คุณอินฟาร์มนะครับอิสระเป็นลงนะครับ
ปลูกเองขายเองนะครับไม่มีการเร่ขายไม่มีการเร่ขายนะ
เออ
ของของผมปลูกอย่างไม่มีเร่ขายผมบอกได้เลย
มาถึงสวนเลย
ครับผมมาถึงสวนคือ ถ้าเก็บปุ๊บล้อรถผมหมุนคือผมต้องได้ตังค์เพราะต้องไปส่งของ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาไปเร่ขายตรงนั้นแค่น้ำมันมันไปกับน้ำมันมันไม่ได้แบบนี้เราต้องขายแบบออนไลน์นะครับคือว่า
ครับผม อืม เสียค่าโทรศัพท์ไปแล้ว
โพส เสียค่าโทรศัพท์ไปแล้วโพสต์เข้าไป ลูกค้ามาสะดุดปุ๊บเขาสั่งโลสองโลสามโลสี่โลเราก็จัดเก็บแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าล้อหมุนคือได้เงิน
อืม ครับผม
เหมือนรถดูดซ่วม
อืม
ออกจากบ้านปุ๊บล้อหมุนคือต้องได้เงินไปดูดซ่วมแน่นอน
เอาลูกค้าส่วนมากมาจากทางไหนครับ
ลูกค้าส่วนมากจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือชาวบ้านทั่วไปเหมือนกันครับ
อืม
ก็ทานเหมือนกันครับ
อยากกินอยากแซ่บ
ครับอยากกินอยากแซ่บนี่ครับ
<laughs>
คำว่ามะม่วงที่ไหนก็มีกันเยอะแยะแม่นบ่
ครับ
ขมิ้นก็เยอะแยะแก้วขมิ้น
อ่า
โลละยี่สิบห้าซุมือแต่เบาใต้อะ
อ่า
ทุกคนกำลังอยากจะปลูกทุกคนตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันแล้วแต่มันยังไม่ได้กินแต่ผมปลูกก่อนผมมีให้กินคุณก็ต้องชิมผมก่อน
ครับ อืม อืม ครับผม
นี่ครับคืออะไรที่มันมีมากในตลาดมันก็ ราคามันจะตกต่ำ แถวบ้านเรามันไม่ค่อยมีเบาใต้
ครับ
มันมีแต่เบาธรรมดา
<laughs> เบาหนัก
อันนี้มันเบาเบาใต้เบาหนักนะครับ
<laughs>
อันตัวนี้เป็นเบาใต้แท้ๆนะครับนี่
แท้เลยใช่ไหมครับ
ครับแท้เลยครับของแท้ครับ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็ติดต่อมาเนาะ
ได้ครับปีนี้ว่าจะทำกิ่งพันธุ์อยู่นะครับ
ครับผม
อืมลูกเขาจะใหญ่แล้วนะครับกำลังจะสร้างเมล็ดนะครับเห็นว่าใหญ่อย่างนี้ยังไม่แก่กำลังจะสร้างเมล็ด
อืม
เมล็ดน้อยๆนะครับแต่กินแล้วกรอบแน่นอนครับ
ครับผม
ทางสวนของเรานี่มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับเวลาซื้อไปนี่มีน้ำจิ้มเรียบร้อยเลยครับไปถึง
มีน้ำจิ้มพร้อมเลย
ฝานปุ๊บ ฉันได้เลย
ยัดเสร็จ จัดได้เลย <laughs> กินเอาใส่ปากได้เลยใช่ไหม <laughs> โอ้เป็นเทคนิคการขายดี
ครับผม ได้เลยครับ ยาก็ไม่ได้ฉีดเด้อยาไม่ได้ฉีดเลย
อ่า
ไม่ได้ฉีดยายัง
อืม
เจ้าบ่ต้องห่วงเรื่องสารเคมีบ่มีการแพ็คมาที่อื่นใส่น้ำยาอะไรล่ะฟอร์มาลีนให้มันสดแม่นบ่ล่างเทื่อแต่นี่บ่มีหยังจากต้นเลยครับกินเลย
ครับ อืม อืม ครับ อืมไปฮอดมือนี่ เอาเข้าปากได้เลย
เดี๋ยวเข้าปลาได้เลย
แซ่บได้เลยที
แซ่บได้เลย
<laughs> โอ้เทคนิคการขายได้ดีเยี่ยมครับ
ครับผม น้ำปลาหวานเขาพร้อม
ครับผม
ครับผมโอเค